สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขีดเส้นตายปปช.แจงปารีณาต้องมารับทราบข้อกล่าวหาใน สิบห้า วัน เดินหน้าหาข้อมูลต่อ มีเจ้าหน้าที่รัฐช่วยหรือไม่ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายนิวัติไชย เกษมมงคล รองเลขาธิการ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในฐานะโฆษกปปช.กล่าวว่า ยอมรับว่าปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหานางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ในสองข้อกล่าวหาจริง คือกรณีจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ และกรณีกระทำความผิดจริยธรรมร้ายแรง กรณีครอบครองพื้นที่ป่าสงวน โดยขณะนี้ตนไม่แน่ใจว่านางสาวปารีณารับทราบข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่แต่ตามขั้นตอนปปช.จะเรียกนางสาวปารีณามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตนเอง แต่หากไม่มาถือว่าเป็นสิทธิ์โดยปปช.จะส่งหนังสือทางไปรษณีย์เพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาหรือแจ้งพยานหลักฐานเพิ่มเติมภายใน สิบห้า วัน แต่หากครบกำหนด สิบห้า วัน จะถือว่าผู้ถูกกล่าวหาไม่ประสงค์จะแก้ข้อกล่าวหาเพื่อหักล้าง ทุกอย่างก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป เพื่อนำไปสู่การไต่สวนจนถึงขั้นชี้มูลความผิด นายนิวัติไชยกล่าวว่าการแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นเพียงกระบวนการหนึ่งตามกฎหมาย ขณะนี้นางสาวปารีณายังเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะคดียังไม่มีการชี้มูลความผิด และเมื่อแก้ข้อกล่าวหาแล้ว หากคณะกรรมการปปช.เห็นว่าไม่มีมูลความผิด คดีดังกล่าวก็จะตกไป แต่หากมีมูลก็ชี้มูลความผิดก่อนส่งเรื่องนี้ให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้วินิจฉัย และหากศาลประทับรับฟ้อง นางสาวปารีณาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันที จากนั้นก็เป็นกระบวนการของศาล ขณะเดียวกันการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จจะมีโทษทางอาญาด้วย อย่างไรก็ตาม กรณีการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จของนางสาวปารีณาในครั้งนี้ ไม่ได้มีเพียงที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่จังหวัดราชบุรีเท่านั้น แต่ยังมีรายการทรัพย์สินอื่นอีก ทั้งที่เกี่ยวเนื่องและไม่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินดังกล่าว แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ทั้งนี้ทางปปช.จะต้องตรวจสอบด้วยว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปให้การช่วยเหลือนางสาวปารีณาให้เข้าไปครอบครองพื้นที่ป่าสงวนเขาสนฟาร์มหรือไม่ ซึ่งหากมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะถือเป็นการกระทำที่ผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ แต่วันนี้ยังไม่พบเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อไป ส่วนกรณีการถือครองที่ดินนั้นต้องแยกออกเป็นสองส่วนคือ คดีอาญาเป็นอำนาจของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดำเนินการ แต่ปปช.จะตรวจสอบในเรื่องของการกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงฐานครอบครองพื้นที่ป่า ซึ่งหากพบข้อมูลความผิดจริงก็จะต้องยื่นร้องต่อศาลฎีกาเพื่อพิจารณาลงโทษให้พ้นจากตำแหน่งและตัดสิทธิทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ